นิสัยใช้โทรศัพท์มือถือก่อนนอนทำให้ฝันแปลก เคยไหมครับ ก่อนนอนเล่นโทรศัพท์มือถือสักหน่อย แล้วพอหลับไปจะฝันอะไรแปลกๆขึ้นมา บางคนฝันว่าหนีซอมบี้ บางคนฝันว่ากลับไปอยู่ม.ต้น หรือฝันแบบตื่นมาแล้วงงว่าฝันไปได้ยังไง แล้วมันเกี่ยวกับการเล่นมือถือก่อนนอนจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ วันนี้ Surachet PODCAST จะพาไปไขความลับของสมองยามค่ำคืนกันครับ มือถือกับแสงสีฟ้าที่รบกวนการหลั่งเมลาโทนิน ฮอร์โมนที่ช่วยให้หลับ พอเราหลับช้าลง สมองจึงเข้าสู่ช่วง REM Sleep หรือ Rapid Eye Movement Sleep ช่วง REM หรือช่วงที่เราฝัน บางคนจึงฝันแบบกระโดดหรือสับสน เพราะระบบฝันถูกเร่งหรือรบกวน ข้อมูลที่เราเสพก่อนนอนส่งผลต่อฝัน สมองจะประมวลผลสิ่งสุดท้ายที่เรารับรู้มาสร้างเป็นภาพความฝัน ถ้าก่อนนอนเราดู TikTok คลิปตลก ข่าวเครียด หรืออะไรที่เร้าอารมณ์ สมองจะเอาอารมณ์เหล่านั้นไปประมวล ทำให้กลายเป็นฝันแปลก ฝันร้าย ฝันแบบสเปะสปะนะครับ จากการศึกษาพบว่าการใช้โทรศัพท์มือถือก่อนนอนส่งผลจริงๆครับ นักวิจัยจาก University of California พบว่าคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือในช่วง 30 นาทีสุดท้ายก่อนนอน มีโอกาสฝันผิดปกติสูงกว่าคนที่ไม่ใช้ถึง 33% โดยเฉพาะคนที่ดูเนื้อหารุนแรง เช่น ข่าวสงคราม ข่าวอาชญากรรม ข่าวรุนแรง หรือเนื้อหาที่เครียดหรือว่าน่ากลัวนะครับ แล้วเราควรทำอย่างไรดี คำแนะนำนะครับก็อย่างเช่น การปิดหน้าจอโทรศัพท์มือถืออย่างน้อย 30 ถึง 60 นาทีก่อนเข้านอน การเปลี่ยนเป็นกิจกรรมเบาๆ เช่น ฟังเพลงช้าๆ หรืออ่านหนังสือ การใช้ Night Shift หรือ Blue Light Filter ช่วยบรรเทาแสงสีฟ้า รวมถึงการสร้างบรรยากาศก่อนนอนให้สบาย เช่น การเปิดไฟอ่อนๆ หรือลดสิ่งเร้าต่างๆ สรุปแล้ว การใช้โทรศัพท์มือถือก่อนนอน ไม่ได้ทำแค่ให้หลับยากขึ้น แต่ยังอาจทำให้สมองคุณฝันแบบสับสน เพราะถูกกระตุ้นมากเกินไป ถ้าอยากนอนหลับสนิทและฝันดี ลองวางโทรศัพท์มือถือสัก1ชั่วโมงก่อนนอนนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม Surachet PODCAST ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ